เี่แลมา c h คะเป็นของขวัญของากได้ค a p p ีเ s t e e p อย u r i l n d o ล r และ้อมา h a p ที่ m เม็ดรุกหลายเหมอน้ตชี่ของแสนอ่าอันนี้ Big a g ห โซเดียออนบัฟดิวแซนโตนะคะโซเนโต้นลานบอยวายเลีออเดอะซีแบงค์ลิสตาร์บอยวพที่อินดัคอมเซิโรสเอินแพคคอมลิป บิส m ามโรสติ n งนาวนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าส่งไปไทยให้เพื่อนๆนะคะคก็จะเป็นกาแฟจากจากทางซีลีเอเ,ทเทอธิโอเปียนะคะกัดเตมาลาเม็กซิซูมาทานะคะเรานำเข้ากาแฟจากทั่วโลกเลยจ้า

จบการคั่วกาแฟนะคะจากสถาบันชั้นนำค่ะที่อเมริกา Thank you ค่ะ Thank you ออฟเฟนนะคะ เช็คสีเช็คกลิ่นนะคะ thank you คะ่ะ <laughs> ให้ไปดูมุมนอนบ้างน,นะคะสีด <the> ูกลิ่นไดใส่ชุดไทยสวัสดีคะ่ะ <c oughs> ไทยคอฟฟ่บีนคะ่ะรวมคั่วกาแฟไทยในอเมริกาคะ่ะ <c oughs> วันนี้เราจะไปทำบุญกระถินกันค่ะแล้วก็มีงานลอยกระทงพร้อมกันทีเดียวเลยค่ะที่รัฐเทนเนสีนะคะเมืองเมมฟิสค่ะ,ะไทเทดิชันค่ะเราจะไปทำโรงทานค่ะโรงทานกาแฟกันค่ะเพื่อนๆมาชิมกาแฟด้วยกันนะคะแล้วก็เอากาแฟไปถวายที่วัดค่ะเหมือนเดิมค่ะไทเทดิชันแล้วมาฮาร์ด แล้วมาฮัทสตาร์ทบราวน์แล้วแอนสมิลเออโชว์ออฟเฟรนเออฮ่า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 สมิลโชว์ออฟเฟรน บรรยากาศการทำงานนะคะออโมเฟรสแคคลิสฮะลทโรสซิ่ m มอลหอมไหมคะสเปลโ o กูด จิบกาแฟไปด้วยอ